กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Gift Winner ทาง Giffarine Channel ค่ะ และตอนนี้ค่ะเรายังอยู่กับคุณทวัฒน์สารผล ผู้บริหารระดับ Paradise คนเก่งของเราค่ะ กับหัวข้อชีวิตไม่ยากถ้าตั้งโจทย์ง่าย ตอนนี้มาถึงจุดสุดท้ายของรายการแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมอาจจะเป็นคนที่ไปเที่ยวอเมริกาทริปนี้นะครับ ภาพประทับใจของผมไม่ใช่ภาพสถานที่สำคัญ แต่ผมจะหลงกับหมู่คณะตลอดกาลนานเทิน ตรงเนี้ยเขาไปถ่ายเทพีเสรีภาพ นะครับ เรือลงตรงนี้เขามาถ่ายข้างหน้า แต่ผมนั้นทะลึ่งไปอยู่ข้างหลัง เจอฝรั่งแล้วเหงื่อแตกครับสื่อสารก็ไม่เป็น โอ้โหนะครับ ก็เลยได้แต่ภาพนี้มา ผมก็เลยสัญญากับตัวเองว่า ขอเวลาก่อนนะก่อนที่เปิดเขตการค้าเสรีอาเซียนเราจะต้องเก่งภาษาอังกฤษให้ได้เลย แอบสัญญากับตัวเองครับ แต่ทุกครั้งที่พิษณุโลกเจอฝรั่งเดินผ่านปุ๊บเหงื่อยังแตกเหมือนเดิมครับ กลัวฝรั่งถาม แต่ก็กัดฟันบอกให้มันรู้ไปฝรั่งกับเราใครจะแน่กว่ากันนะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ แล้วก็นี่เป็นภาพที่สวยนะครับ ของการไปเที่ยวที่อเมริกาแคนาดานะครับ ไปกับ upline ภาพนี้ไปกระโดดที่ไทม์สแควร์ถ้าใครมีโอกาสได้รู้จักคุณวิชิตจะทราบว่าเขาเป็นคนที่มีแนวคิดเวลาท่องเที่ยวต่างประเทศแปลกๆเขาบอกมาไทม์สแควร์โดดเถอะไม่มีใครรู้จักเราหรอกทำท่าแปลกๆเข้าไว้โดดๆแล้วเราก็วิ่งรีบวิ่งกลับขึ้นรถซะก็โดดกันอย่างนี้ครับโดดเสร็จปุ๊บเฮ้ยอายว่ะกลับขึ้นรถไม่มีใครจำเราได้หรอกนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ลืมนะครับก็จะพากันไปอย่างนี้แล้วก็ไปดูสถานที่ที่คิงคองถูกยิงตายครับใครได้ดูหนังคิงคองไหมมันไปปีนเล่นบนตึกนี้ครับ Empire State นะครับบริษัทก็พาไปดูที่ชั้น แปดสิบหกเนี่ยนะครับก็ ก่อนกลับคุณหมอก็จัดงานไอ้ Cowboy Night นะครับเลี้ยงส่งก็กลับมาเสร็จปุ๊บ ทำงานเหมือนเดิมไอ้สี่ข้อนั่นแหละครับทำไปทำมาทำมาทำไปแต่สิ่งที่เริ่มได้รับคือเริ่มมีการติดการแข่งขันท่องเที่ยวบ่อยขึ้นประเทศนี้ไปประเทศที่ฮ่องกงนะครับคุณลดาเนี่ยท่านเป็นผู้สมัครร่วมท่านบอกว่า เธอไปเยอะแล้วจากนี้ฉันไปมั่งแล้วกันนะครับจนกว่าระยะไมล์ของประเทศมันจะเท่ากันนะครับรายการแฟนตาสติกเนี่ยติดฮ่องกงเขาก็เลยไปนะครับพอติด เนี่ยแล้วทีมงานผมก็ติดคนนี้ครับแม่แดงคนนี้อยู่ในไร่นะครับเนี่ยใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนและสับปะรดหัวใหญ่มากก่อนเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าสับปะรดมันแทงแล้วมันเจ็บมากถ้าไม่ใส่ยีนนะครับระทึกมากนะครับเนี่ยน้องคนนี้ก็ติดไปด้วยดูชุดสาวชาวไร่นะครับเนี่ยอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปตอนใหม่ๆนี้ผมเครียดมากทำไมผู้หญิงหมู่บ้านนี้แต่งตัวกันสั้นอย่างนี้วะพอสนิทกันผมบอกขอร้องเหอะใส่ยีนเหอะ เห็นใจพี่บ้างนะครับ <laughs> เป็นอย่างนี้จริงๆครับแล้วก็เนี่ยติดพอติดเสร็จปุ๊บเนี่ย น้องเขาก็ติดไปด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกครับพอดีช่วงนี้น้องเขาเพิ่งคลอดบุตรนะครับอยู่วีนัสแล้วก็รายการต่อมาสิงคโปร์คุณระดาก็ไปนะครับนะผมก็เสียสละอยู่เฝ้าศูนย์นะครับแล้วก็รายการเกาหลีเขาก็ไปนะครับเขาบอกเข็มไม้ยังไม่เท่ากันเลยนะครับเธออย่าเพิ่งไปเลยนะครับเนี่ยส่วนรายการ เอ่อญี่ปุ่นรอบนี้เราก็เลยตกลงกันว่าเพื่อความสมัครสมานของครอบครัวควรจะไปทั้งสองคนนะครับคุณระดาโชว์ตัวเนี่ยครับอ่านะครับ คุณระดาใบทองคำครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับเวลาขับรถเขาคือ navigator ที่สั่งเรานะครับซ้ายขวาหน้าหลังอย่าเบรกอย่าเบรกบอกให้อย่าเบรกนะครับนี่นะครับนินทานิดนึงนะครับก็ เอ่อได้ sales contest เนี่ยก็อย่างที่บอกครับนี่คือกำไร ได้รถพูดห้านาทีก็ได้รถมาคันนึงครับแล้วคันที่สองเนี่ย ถ่ายคู่กับน้องชายในส่วนของรถนะครับผมมองว่าวันนี้ถ้าเราไม่เลิกทำนะครับเราจะได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาออกรถผมจะมองอย่างเดียวครับออกมาทำงานก่อนพี่ๆคนไหนที่มีความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาออกคันใหญ่ๆไม่เป็นไรเรามองไว้เป็นกำลังใจแต่ตอนนี้เราต้องทำงานก่อนรถผมสองคันวิ่งไม่เกินสองปีครับต้องเปลี่ยนตลอดเลยนะครับเพราะเกิน สองแสน โลนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ เอ่อรับโบนัส หกหมื่น เนี่ยมาเจ็ดครั้งแล้วนะครับครั้งที่แปดจะรับกลางปีนี้แล้วก็ในพาราไดซ์เนี่ยถ้าเรา qualify ก็จะได้รับเงินที่เรียกว่า uni level super bonus นะครับแต่ก่อนเป็นหมื่นนึงก็ได้มาสองครั้งครั้งที่สามก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะรับแล้วก็เป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมเนี่ยก็ เกือบทุกปีสมัยก่อนยังไม่ get งานครับจะเป็นปีเว้นปีนะครับแต่ก็ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนเพราะผมมองว่ามันคือกำไรนะครับแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยที่เปลี่ยนชื่อมาเป็น Uni Level Award ผมก็ผ่านแล้วนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าโล่ที่มีสร้อยคอทองคำนะครับเนี้ยคล้องอยู่ที่ โล่เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงอยากไปรับนะครับกำลังตกลงกับคุณระดาอยู่ว่าใครจะเป็นคนรับใครจะเป็นคนเก็บทองนะครับช่วงนี้กำลังโหวตอยู่แล้วก็สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดครับผมก็มีโอกาสได้บวชให้พ่อกับแม่ทำไมต้องบอกว่าภาคภูมิใจที่สุดเพราะ ตอนผมทำงานประจำครับมันลางานไม่ได้มันบวชไม่ได้ แต่พอทำกิฟฟารีนปุ๊บแขกเหรื่อที่ไปร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสมาชิกกิฟฟารีนหมดเลยตั้งแต่ Diamond Grand Paradise คุณสมบูรณ์แดงรอดคุณวิชิตบุญเพ็งตั้งแต่แม่ครัวยันช่างภาพกิฟฟารีนหมดเลยนะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คืออันนี้เป็นภาพแม่กับพ่อผมนะครับแม่กับพ่อร้องไห้ ผมมองว่าวันนี้ความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยไม่เลิกมันได้หมดแหละ แต่บางทีมันมีอะไรนะที่เราทำแล้ว พ่อกับแม่เรามีความสุขกับเราด้วยอ่ะผมสังเกตดูนะครับตอนไปต่างประเทศหรือไป ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเขาเฉยๆแต่พอวันที่เราได้บวชนะครับเนี่ยแม่มีความสุขมากนี่เป็นอุปัชฌาย์ผมนะครับหลวงปู่อ่ำเห็นไหมครับของถวายยังเป็นน้ำทับทิมเลยผมอุตส่าห์บอกเอาไปเก็บข้างล่างเขาบอกถ่ายหน่อยหลวงพี่เผื่อเอาไว้ขยายงานนะครับแล้วปรากฏว่าที่วัดเนี่ยนะครับพระท่านจะฉันน้ำทับทิมท่านบอกว่าฉันแล้วเส้นเลือดมันโล่งดีท่านก็จะบอกว่าต้นเอามาจากตรงไหนเขาก็จะบอกนี่มาจากหลวงพี่เจ้ยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับผมก็มองว่านี่คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดสิ่งหนึ่งที่กิฟฟารีนมอบให้ผมนะครับวันนี้ครับสามสไลด์สุดท้ายแล้ว ท่านเห็นสไลด์นี้ท่านคิดอะไรบ้างไหมครับ อันนี้ปีสามห้านะครับอันนี้ปีห้าห้า ถ้าตอนนั้นรู้ความนะครับ จะซื้อทองคำซะให้เข็ดเลยครับนะ วันนี้ครับ คิดแบบเดิมทำแบบเดิมนะครับจนลงทุกวินาทีครับ ผมไม่ได้บอกว่ากิฟฟารีนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกผมไม่ได้บอกว่าทำกิฟฟารีนแล้วชีวิตจะเปลี่ยนภายในไม่กี่วันแต่ผมมองว่าวันนี้กิฟฟารีนนะครับคือเครื่องมือที่จะย่นฝันที่จะพลิกชีวิตซึ่งมีระบบสนับสนุนของบริษัทเนี่ยโอ้โหวางอยู่ต่อหน้าท่านเยอะจริงๆคนที่สำเร็จก็มากมายมหาศาลเหลือเกิน มันมีเหตุผลอะไรไหมที่วันนี้เนี่ยเรา ยังไม่ทำหรือเราทำแล้วเรายังแทงกักอยู่หาเหตุผลนั้นให้เจอครับแล้วแก้ไขมันซะ แล้วทำครับผมมีความเชื่อว่าวันนี้แต่ละคนอ่ะ ไม่เจ๋งจริงไม่ได้มานั่งอยู่ในห้องนี้หรอกครับ จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับว่าเนี่ยในความสำเร็จของผมนะครับความสำเร็จผมมองว่ามันเป็นการเลือกไม่ใช่ความบังเอิญ วันนี้ความสำเร็จของทุกท่านก็เช่นกันนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอต้อยและคณะผู้บริหารที่ทำให้มีบริษัทดีๆแบบนี้สร้างงานสร้างรายได้แบบนี้นะครับขอบคุณนะครับ Diamond Grand Paradise ต้นสายนะครับคุณเรณู สุวรรณชัยไม่มีท่านวันนี้จะไม่มีชั้นหลานแบบผมแบบในวันนี้ขอบคุณคุณสมบูรณ์แดงรอดคุณวิชิตบุญเพ็งนะครับที่เป็น upline ติดตัวแล้วก็คนนี้ครับ ประจำอยู่ที่ศูนย์กิฟฟารีนพิษณุโลกเราเรียกท่านว่านาหวีนะครับขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับทีมงานพิษณุโลกที่มาด้วยกันโชว์ตัวด้วยได้ไหมครับแม่แดงจะได้เห็นหน้าแล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ วันนี้เรามากันสิบเอ็ดชีวิตด้วยกันนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้ครับว่าวันนี้นะครับความสำเร็จคือการเลือก ลองเลือกเถอะครับชีวิตที่มันสำเร็จเนี่ย มันมันจริงๆนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือขั้นตอนและรูปแบบการทำงานของคุณธวัชสารผลค่ะ ที่เรียกได้ว่าไม่มีคำว่ายากหากเข้าใจและเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าชีวิตของเรามัวแต่กลัวความเป็นไปไม่ได้ ชีวิตของเราก็จะไม่ได้เริ่มต้นทำสิ่งใดสักทีค่ะ และวันนี้ค่ะรายการ Giff Winner ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ